สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้มาวิเคราะห์ฟุตบอลกับโค้ชเฮียกันครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะรับข่าวสารใหม่ๆกันครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้ชเฮียได้เลือกฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจ มาวิเคราะห์และให้ทัศนะกันอยู่ สี่ คู่นะครับ วันนี้เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรกครับ มาดูโปรแกรมของวันนี้กันเลยครับ เริ่มที่คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างเฟเยนูร์ดทีมจ่าฝูงของลีกฮอลแลนด์ เปิดบ้านพบกับ เอ เอส โรม่าทีมอันดับ สาม ของลีกกันโชซีรีอา คู่นี้คิกออฟเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า มาถึงคู่ที่สองครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สี่ ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบีย่าทีมอันดับ สิบสาม ในลีกลาลีกาสเปน คู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรง มาถึงคู่ที่สามครับ เป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสทีมอันดับ เจ็ด ในลีกกันโชซีเรียอาอิตาลี เปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนทีมอันดับ สี่ ในลีกโปรตุเกส คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสองตรงเช่นกัน มาถึงคู่สุดท้ายครับ คู่ที่สี่ เป็นการพบกันระหว่างเลเวอร์คูเซ่นทีมอันดับ หก ในลีกบุนเดสลีกาเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูนิยงแซงกิลลุสทีมอันดับ สอง ในลีกเบลเยียม คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสองเช่นกัน หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆ คู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอด้านล่างก็ทำได้เลยนะครับผม มาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันครับ เริ่มที่คู่แรกเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมเปิดบ้านพบกับ อาร์ เอส โรม่าคู่นี้คิกออฟเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า เรทราคาคู่นี้นะครับ เปิดมาที่เจ้าบ้านเฟยนูร์ดต่อปอปอสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทั้งคู่กันนะครับ เฟยนูร์ดรอตเตอร์ดัมอยู่อันดับหนึ่งในลีกฮอลแลนด์ครับ มีอยู่ หกสิบเจ็ด คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบสี่ นัด ชนะ สิบ เสมอ สี่ และไม่แพ้ใครเลยครับ ยิงได้ สามสิบเอ็ด ประตู เสีย แปด ประตู อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูทีมเยือนโรม่าครับ อยู่อันดับ สาม ในลีกกันโชซีรีอา มีอยู่ ห้าสิบสาม คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบห้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ไป สี่ ยิงได้ สิบเก้า ประตู เสีย สิบเจ็ด ประตู อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงาน Head to Head ที่เจอกันครับ ทั้งคู่เจอกันมาทั้งหมด สาม ครั้ง เป็นเฟเยนูร์ดไม่ชนะเลยครับ เสมอ หนึ่ง ครั้ง และเป็นทางโรม่าชนะ สอง ครั้ง ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นเจอกันครับ ก็เป็นเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง โรม่าก็เปิดบ้านครับ และชนะเฟเยนูร์ดไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุด เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมชนะไปถึง แปด นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด ผลงานนัดล่าสุดลงเล่นในลีกฮอลแลนด์ครับ เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมก็เปิดบ้านชนะ อาร์ เค ซี วาวาย ไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเฟเยนูร์ดที่ลงเล่นนะครับ ก็ทำผลงานได้ดีครับ ชนะไปถึง สี่ นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว มาดูทีมเยือนโรม่าครับ สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม ผลงานนัดล่าสุดลงเล่นในกันโชซีเรียอาโรม่าก็ออกไปเยือนทีมอย่างโตริโน่ครับและบุกชนะทีมโตริโน่ได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาปอปอราคานี้เฟเยนูร์ดกินราคานี้มาสองเกมและเสียราคานี้ไปสามเกมมาดูทางโรม่าครับราคาปอปอราคานี้โรม่ากินราคานี้ไปห้าเกมรวดเลยครับและไม่เสียราคานี้เลยมาดูสูงต่ำสองลูกควบสองลูกครึ่งเฟเยนูร์ดมีแค่สองเกมครับและเฟเยนูร์ดก็ไม่โอเวอร์เลย under ไปทั้งสองเกมมาดูโรม่าครับสูงต่ำสองลูกควบสองลูกครึ่งโรม่าโอเวอร์ไปเกมเดียวครับและ under ไปถึงสี่เกม ความพร้อมของทั้งคู่ในเกมนี้ครับเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แต่เกมนี้ทางฝั่งเฟเยนูร์ดมีผู้เล่นบาดเจ็บสามรายผู้เล่นตัวหลักๆคนอื่นก็ยังอยู่กันครบครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ใช้เดวิดฮันสโกจับคู่กับเจอร์นอตโทลาเนอร์แผงมิดฟิลด์ยังมีออสคูนโคคูเซบาสเตียนเซอร์มาสกี้ส่วนแนวรุกวันนี้ใช้อุสซามาเน่ไอดิซี่ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นซานดิเอโกคิมิเนสศูนย์หน้าชาวเม็กซิโก มาดูทีมเยือนครับ เอ เอส โรม่าวันนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เกมนี้ทางฝั่งโรม่ามีผู้เล่นบาดเจ็บสามรายแต่ทั้งสามรายก็น่าจะเป็นผู้เล่นตัวสำรองนะครับที่ได้รับบาดเจ็บไม่ใช่ตัวหลักเท่าไหร่ผู้รักษาประตูเกมนี้เป็นหลุยส์ปาลาซิโอกองหลังก็นำโดยคริส สมอลลิง ดิเอโก ยอเรนเต้ จาลูก้า มันชีนี่คู่มิดฟิลด์ตรงกลางจะใช้จอร์จินิโอ ไวนาดุมทำเกมร่วมกับไบอัน คริสตันเต้สามประสานในแนวรุกมีลอเรนโซ เปเลกินี เปาโล ดีบาล่าส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ใช้แทมมี่ อับบาฮัม ก็เป็นผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดของโรม่านะครับที่ลงเล่นในเกมนี้และทำผลงานช่วงหลังได้ค่อนข้างดีครับเกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเยนูร์ดก็ทำผลงานในบ้านได้ดีครับสิบสี่นัดชนะได้ถึงสิบนัดเสมอไปสี่นัดและยังไม่แพ้ใครเลยผลงานหกนัดหลังสุดในลีกก็ชนะรวดทั้งหกนัดเลยครับยิงได้ถึงสิบแปดประตูและเสียไปแค่เจ็ดประตูมาเจอทีมเยือนโรม่าครับผลงานเป็นทีมเยือนก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ครับสิบห้านัดหลังชนะได้ถึงเจ็ดนัดและแพ้ไปเพียงแค่สี่นัดผลงานหกนัดหลังสุดก็ชนะได้สามนัดและแพ้ไปสามนัดยิงได้เก้าประตูและเสียไปเจ็ดประตูสถิติห้านัดหลังสุดที่เฟเยนูร์ดลงเล่นในบ้านก็ทำผลงานได้ดีครับชนะได้ถึงสี่นัดและแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว แต่สถิติในการออกไปเยือนของโรม่าห้านัดหลังสุดทำผลงานได้ไม่ดีครับชนะได้แค่นัดเดียวเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปถึงสามนัด เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเฟเยนูร์ดต่อปอปอสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียยังเชื่อใจเจ้าบ้านครับว่าเฟเยนูร์ดไม่แพ้ในบ้านและมีโอกาสชนะโรม่าได้ด้วยครับดูจากผลงานการเล่นในบ้านของเฟเยนูร์ดเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีครับมาเจอกับโรม่าที่ผลงานการเล่นนอกบ้านไม่ดีเลยคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเฟเยนูร์ดครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่เฟเยนูร์ดจะเปิดบ้านชนะโรม่าได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองในวันนี้ครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเต็งหนึ่งของถ้วยใบนี้ เปิดบ้านพบกับเซบีย่า คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสองตรง เลยราคาคู่นี้นะครับ ให้เจ้าบ้านแมนยูเป็นต่อถึงลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสาม มาดูผลงานทั้งสองทีมครับ แมนยูไนเต็ดอยู่อันดับสี่ มี ห้าสิบหก คะแนน ผลงานการเล่นในบ้านครับ สิบห้า นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด ประตู เสีย แปด ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาดูเซบีย่าทีมเยือนครับ อยู่อันดับ สิบสาม มีอยู่ สามสิบสอง คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบสี่ นัด ชนะได้แค่ สาม นัด เสมอ สี่ แพ้ไปถึง เจ็ด นัด ยิงได้ สิบห้า ประตู เสีย ยี่สิบหก ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูสถิติ head to head ที่เจอกันนะครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมด ห้า ครั้ง เป็นแมนยูชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้เซบีย่าไป สาม ครั้ง ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็ลงเล่นเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ เซบีย่าเปิดบ้านและชนะแมนยูไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง ผลการแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดของแมนยูนะครับ ชนะได้ถึง เจ็ด นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สอง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แมนยูก็เปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ และผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่แมนยูลงเล่นก็ทำผลงานได้ดีครับ ชนะได้ถึง สี่ นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว การแพ้แพ้นัดนั้นก็เป็นการพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ มาดูฝั่งเซบีย่าครับ สิบ นัดหลังสุดเซบีย่าชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ไป ห้า ผลงานนัดล่าสุดที่เซบีย่าลงเล่นก็ลงเล่นในลาลิก้าครับ เซบีย่าก็เปิดบ้านและเสมอทีมอย่างเซลตาบิโก้ไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อสอง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่เซบีย่าลงเล่นทุกรายการนะครับ ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างใช้ได้ครับ ชนะไป สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สอง นัด มาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง ราคานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกินราคานี้มา สาม เกม และเสียราคานี้ไป สอง เกม มาฝั่งเซบีย่าครับ ราคาลูกควบลูกครึ่ง ราคานี้เซบีย่ากินราคานี้มา สอง เกม และเสียราคานี้ไป สาม เกม สูงต่ำ สอง ลูกครึ่งควบ สาม แมนยูโอเวอร์มา สาม เกมและอันเดอร์ไป สอง เกม มาดูเซบีย่าครับ สูงต่ำ สอง ลูกครึ่งควบ สาม เซบีย่าโอเวอร์ไป หนึ่ง เกม และอันเดอร์ไป สี่ เกมครับ ความพร้อมของทั้งคู่ในเกมนี้ครับ เจ้าบ้านแมนยู เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้แมนยูมีผู้เล่นบาดเจ็บถึง ห้า รายครับ ตัวหลักๆที่ยังเจ็บอยู่นะครับ ก็มีลุคชอกับมาคัสแรชฟอร์ด สเปผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเดวิดเดเคอาร์ แบ็กซ้ายเกมนี้ใช้ไทเลอร์มาลาเซียลงเล่นแทนลุคชอ แบ็กขวาเป็นแอรอนวานบิสซาก้า คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นลิซันโดมาติเนสกับคู่กับราฟาเอลวาราน มิดฟิลด์ตัวรับสองคนวันนี้ใช้เฟสจับคู่กับคาเซมิโร่ สามประสานในแนวรุกมีจาดอนซานโช บูโน่เฟอร์นันเดส อีกคนหนึ่งคงใช้แอนโทนี ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นวูดเวกฮอต มาดูทีมเยือนเซบีย่ากันบ้างครับ เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้ทางฝั่งเซบีย่ามีผู้เล่นบาดเจ็บ สาม รายครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้เซบีย่าใช้ยัสซินโบนู ผู้เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้เป็นเนมันยากูเดลจับคู่กับโลอิกบาเด แบ็คขวาเป็นมาคอสอาคุน่า แบ็คซ้ายเป็นอเล็กเตเลส มิดฟิลด์ตัวรับ สองคนวันนี้ใช้อีวานลาคิติช มิดฟิลด์ตัวเก่าชาวโครเอเชีย จับคู่กับเฟอร์นันโดฟานชิสโก สามประสานในแนวรุกมีอีริกลาเมล่า โอลิเวอร์ตอเรส ลูคัส โอแคมโปส ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้ยูเซฟอองเนไซริ ส่วนหน้าชาวโมร็อกโก ก็น่าจะเป็นผู้เล่นชุดใหญ่นะครับของเซบีย่าที่ลงเล่นในเกมนี้ เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับ แมนยู รอบก่อนๆที่ผ่านมาก็ชนะทีมจากสเปนมาได้ สอง ทีมเลยครับ ทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลเบติส จุดแข็งของแมนยูในฤดูกาลนี้นะครับ ในการแข่งขันทุกรายการก็คือผลงานการเล่นในบ้าน ผลงานการเล่นในบ้านของเขานะครับ สิบห้า นัด ชนะได้ถึง สิบเอ็ด นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว มาเจอกับเซบีย่าในวันนี้นะครับ ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ดีเลยครับ สิบสี่ นัด ชนะได้แค่ สาม นัด และแพ้ไปถึง เจ็ด นัด แล้วเสียไปถึง ยี่สิบหก ประตู ผลงานการเล่นในบ้านของแมนยู ห้า นัดหลังสุด ทำผลงานได้ดีมากๆครับ ยังไม่แพ้ใครเลย ชนะได้ถึง สี่ นัด และเสมอไป หนึ่ง นัด มาเจอกับทีมเยือนอย่างเซบีย่าครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่ออกไปเยือน ทำผลงานไม่ดีเลยครับ ชนะได้เพียงแค่นัดเดียว และแพ้ไปถึง สี่ นัด เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันแมนยูต้องตุนสกอร์ไว้ได้ก่อนนะครับ เพราะเกมนี้เป็นเกมแรก แล้วก็ต้องออกไปเยือนเซบีย่าในอีก เจ็ด วันข้างหน้าเรทราคาคู่นี้ให้แมนยูเป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม คู่นี้โค้ชเฮียยังมั่นใจแมนยูครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อแมนยู สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่เจ้าบ้านแมนยูจะเปิดบ้าน และชนะทีมเยือนอย่างเซบีย่าไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ สาม ครับ เป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอน คู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรง เรทราคาคู่นี้ครับ ให้เจ้าบ้านยูเวนตุสต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง ผลงานของยูเวนตุสนะครับ ฤดูกาลนี้อยู่อันดับ เจ็ด มี ห้าสิบเก้า คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบห้า นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง ยิงได้ สามสิบสี่ ประตู เสีย สิบสอง ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาดูทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอน อยู่อันดับ สี่ มี ห้าสิบเจ็ด คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบสี่ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ไป สี่ ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด ประตู เสีย สิบเก้า ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการพบกันเอง head to head ครับ ทั้งคู่เจอกันมาทั้งหมด สาม ครั้ง เป็นยูเวนตุสชนะ หนึ่ง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง และเป็นทางสปอร์ติ้งลิสบอนชนะ หนึ่ง ครั้ง นัดล่าสุดทั้งคู่เจอกันครับก็ย้อนไปปี สองพันสิบเจ็ด สปอร์ติ้งลิสบอนก็เปิดบ้านและเสมอยูเวนตุสด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดของยูเวนตุสครับยูเวนตุสก็ชนะได้ถึง เจ็ด นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สอง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในคัลโช่ซีเรียอายูเวนตุสก็ออกไปเยือนทีมแกร่งอย่างลาซิโอและแพ้กับลาซิโอไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งแต่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดยูเวนตุสก็ทำได้ดีนะครับชนะไปถึง สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวมาดูผลงานของทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะได้ถึง เจ็ด นัด เสมอ สาม นัด และยังไม่แพ้ใครเลย ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในลีกโปรตุเกส สปอร์ติ้งลิสบอนก็ออกไปเยือนทีมอย่างคาซาเพียเอซีและชนะมาได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม ผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่ลงเล่นนะครับ ทุกรายการก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ ยังไม่แพ้ใครเลย ชนะได้ถึง สาม นัด และเสมอไป สอง นัด แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาครึ่งควบลูก ราคานี้ยูเวนตุสกินราคานี้มา ห้า เกมติดเลยครับ มาดูฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ราคาครึ่งควบลูก ราคานี้สปอร์ติ้งลิสบอนไม่กินราคานี้เลยครับ เสียราคานี้มา ห้า เกมติดเลย สูงต่ำสองลูกควบ สองลูกครึ่ง ยูเวนตุสโอเวอร์มา สอง เกมและอันเดอร์ไป สาม เกม สูงต่ำสองลูกควบ สองลูกครึ่ง สปอร์ติ้งลิสบอนก็โอเวอร์ไป สอง เกมและอันเดอร์ไป สาม เกมเช่นกัน ความพร้อมของทั้งคู่ในเกมนี้นะครับ ยูเวนตุสจะมาในระบบ สาม ห้า สอง เกมนี้ยูเวนตุสมีผู้เล่นบาดเจ็บแค่รายเดียวครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ยังคงเป็นวอเชตเซตนี่กองหลังตัวหลักวันนี้ยังคงเป็นเกลสันซิลวา อีกคนหนึ่งเป็นอเล็กซานโด กองกลางตัวคุมเกม สาม คนมีนิโคลฟาโจลิ มานูเอลโลกาเตลี่ อาเดียนอาบิโอน มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเป็นฟิลิปคอสติด ฝั่งขวาเป็นฮวนกาดาโด ศูนย์หน้าสองคนวันนี้เป็นอังเคลดิเมเลียจับคู่กับอาดิคาลูสมิลิตมาดูความพร้อมของทีมเยือนกันบ้างครับ สปอร์ติ้งลิสบอน เกมนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เกมนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บ สี่ ราย ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอิเก้กาซิยาส ผู้เล่นตัวหลักๆที่ยังอยู่กันนะครับ กองหลังก็ยังมีเจเรไมอาจูส กองกลางมีริคาโดเอสกาโย เปโดกอนซาเลส มาเทอุสเดลีมา มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนวันนี้ใช้มาคัสเอ็ดเวิร์ดจับคู่กับติงเกา ศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นยูซุฟเชอร์มิติ เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับ ผลงานรอบที่แล้วของยูเวนตุสก็ชนะทีมอย่างไฟบวกมาได้ ส่วนทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนรอบที่แล้วก็ผ่านทีมแกร่งอย่างอาร์เซนอลมาได้ด้วยเช่นกันครับ ยูเวนตุสฤดูกาลนี้ทำผลงานในบ้านได้ดีมากๆครับ สิบห้า นัดหลังชนะได้ถึง สิบเอ็ด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว มาเจอกับทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบสี่ นัด ชนะได้ถึง เจ็ด นัด และแพ้ไปเพียงแค่ สี่ นัดสถิติ head to head ที่เจอกันค่อนข้างสูสีกันครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดในบ้านของยูเวนตุสก็ทำผลงานได้ดีมากๆครับ ชนะได้ถึง สี่ นัด และเสมอ หนึ่ง นัด แต่ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันครับ ห้า นัดหลังสุด ชนะได้ถึง สาม นัด และเสมอ สอง นัด เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านยูเวนตุสต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่ายูเวนตุสตอบแพงไปครับ เพราะทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนมีผลงานการเล่นเกมรับที่ดีมากๆ ส่วนยูเวนตุสวันนี้ขาดผู้เล่นตัวหลักๆในการจบสกอร์ไปหลายคน คู่นี้โค้ชเฮียยังมองว่ามุมเสมอมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองสปอร์ติ้งลิสบอนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทั้งคู่จะเสมอกันที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้ครับ เป็นการพบกันระหว่างเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านพบกับยูนิยงแซงกิลุส คู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรง เรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่ง ผลงานของเลเวอร์ครับฤดูกาลนี้อยู่อันดับหก มี สี่สิบสาม คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบสี่ นัด ชนะ เจ็ด นัด เสมอ สอง แพ้ไป ห้า ยิงได้ สามสิบ ประตู เสีย สิบเก้า ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูทีมเยือนแซงเกลุสผลงานในลีกอยู่อันดับสองครับ มี หกสิบเก้า คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบหก นัดหลัง ชนะได้ถึง เก้า นัด เสมอ สี่ และแพ้ไป สาม ยิงได้ สามสิบสาม ประตู เสีย ยี่สิบสาม ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ Head to Head ทั้งคู่นะครับ ไม่เคยเจอกันเลยนะครับ ในทุกรายการ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังนะครับ ของเลเวอร์คูเซ่น เลเวอร์ก็ชนะได้ถึง แปด นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลบุนเดสลีกา เลเวอร์คูเซ่นก็เปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่ลงเล่นนะครับ เลเวอร์คูเซ่นทำผลงานได้ดีมากๆเลยครับ ชนะรวดมาทั้ง ห้า นัดเลยครับ มาดูทีมเยือนแซงเกลุส สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ สอง และแพ้ไป สาม ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ออกไปเยือนทีมแกร่งอย่างเกนและเสมอมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แต่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของแซงเกลุสก็ทำได้ดีมากๆครับ ชนะไปถึง สี่ นัด และเสมอมาเพียงแค่ หนึ่ง นัด ยังไม่แพ้ใครเลยใน ห้า นัดหลังสุด แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันที่ราคาครึ่งควบลูก ราคานี้เลเวอร์กินราคานี้มา หนึ่ง เกมครับ และเสียราคานี้ไป สี่ เกม มาดูฝั่งเซงเกลลุสราคาครึ่งควบลูก เซงเกลลุสกินราคานี้มา ห้า เกมติดเลยครับ และไม่เสียราคานี้สักเกมเดียวครับ สูงต่ำสองลูกครึ่ง ราคานี้เลเวอร์คูเซ่นโอเวอร์มา ห้า เกมติดครับ มาถึงฝั่งเซงเกลุสครับ สูงต่ำสองลูกครึ่ง ราคานี้เซงเกลุสโอเวอร์มา สอง เกมครับ และ under ไป สาม เกม ความพร้อมเกมนี้นะครับ เลเวอร์คูเซ่นจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง เกมนี้เลเวอร์มีผู้เล่นบาดเจ็บถึง หก รายเลยทีเดียวครับ ผู้เล่นตัวหลักอย่างแพทริกชีก นาเดม อาร์มิรียังไม่หายเจ็บครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้ลูคัส ลาเดกกี้ กองหลังตัวหลักก็ยังมีโจนาธานทาลงเล่นกับแอดมอง ตาบซอบา มิดฟิลด์ตัวรับยังมีโรเบิร์ตแอนดิดจับคู่กับเอเกลซีเอล ปาลาซิโอส มิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้เป็นฟอเรนเวิร์ด ศูนย์หน้าคู่วันนี้ใช้มุซาดิยาบี้จับคู่กับอามินอัตลี มาดูฝั่งทีมเยือนแซงเกลุสเกมนี้จะมาในระบบ สาม ห้าสอง เกมนี้เซงเกลุสไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บและไม่มีใครติดโทษแบนเลยครับผู้รักษาประตูเกมนี้ยังเป็นอังโทนี่มอริสกองหลังยังมีคริสเตียนเบอร์เกสลงเล่นร่วมกับแวนเดอร์ไฮเดนกองกลางตัวคุมเกมเป็นจีนเทลี่อามานี่เท็ดดี้ทูมาอีกคนหนึ่งเป็นเซเนลลีเนนคู่ศูนย์หน้าคู่วันนี้เป็นวิกเตอร์โบนิเฟสจับคู่กับอาเดนล่าซิมอนเกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันนะครับเลเวอร์คูเซ่นเป็นทีมที่ทำผลงานในช่วงหลังได้ดีมากๆเลยครับเจ็ดนัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการก็ชนะรวดทั้งเจ็ดนัด มาเจอกับม้ามืดอย่างเซงเกลุสผลงานห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนก็ชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอสองนัดและแพ้ไปสองนัดแต่สำหรับในถ้วยใบนี้เซงเกลุสทำผลงานได้ดีจะประมาทไม่ได้เลยครับรอบที่แล้วชนะทีมแกร่งอย่างยูเนียนเบอร์ลินจากบุนเดสลีกาเยอรมันมาได้ด้วยครับ แต่เกมนี้ต้องมาเจอของแข็งอย่างเลเวอร์คูเซ่นเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เลเวอร์คูเซ่นต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเลเวอร์คูเซ่นได้เปรียบเล่นในบ้านครับและเล่นในนัดแรกด้วยคู่นี้โค้ชเฮียยังเชื่อใจเจ้าบ้านเลเวอร์ครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเลเวอร์คูเซ่นสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านชนะทีมเยือนอย่างแซงเกลุสได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง ก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้งสี่คู่ที่โค้ชเฮียได้วิเคราะห์และให้ทัศนะกันไปในวันนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนคิดเห็นตรงกับที่โค้ชเฮียได้วิเคราะห์และให้ทัศนะกันไปจะลงทุนในวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีและรับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยนะครับวันนี้โค้ชเฮียมาสรุปให้ฟังชัดๆกันอีกทีดีกว่าครับทั้งสี่คู่เริ่มที่คู่แรกเจ้าบ้านเฟเยนูร์ดเปิดบ้านพบกับโรม่าเรทราคาคู่นี้เป็นเจ้าบ้านเฟเยนูร์ดต่อปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเฟเยนูร์ดครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่ที่สองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบเซบีย่าคู่นี้เรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านแมนยูต่อลูกควบลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสาม คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อแมนยูครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง คู่ต่อไปยูเวนตุสเปิดบ้านพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนเรทราคาเปิดที่ยูเวนตุสต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้สวนรองสปอร์ติ้งลิสบอนครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่สุดท้ายครับคู่เลเวอร์คูเซ่นพบกับยูนิยงแซงเกลุสคู่นี้เรทราคาเปิดที่เจ้าบ้านเลเวอร์ต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียก็ให้อยู่ต่อเลเวอร์คูเซ่นครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงก็ครบกันไปแล้วนะครับทั้งสี่คู่ที่โค้ชเฮียให้ทีเด็ดกันไปก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียเยอะๆครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะรับข่าวสารใหม่ๆโค้ชเฮียกันครับหรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นคู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับโค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ